สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับKruNokในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาระที่ 1 ศาสนาศีลธรรมจริยธรรม เรื่องพุทธศาสนสุภาษิต มาตรฐานตัวชี้วัด มาตรฐานส 1.1 รู้และเข้าใจประวัติความสำคัญศาสดาหลักธรรมของพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนนับถือ และศาสนาอื่น มีศรัทธาที่ถูกต้อง ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรม เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ตัวชี้วัดส 1.1 ป 1/3 บอกความหมาย ความสำคัญและเคารพพระรัตนตรัย ปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาท 3 ในพระพุทธศาสนา หรือหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือตามที่กำหนด จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกความหมายของพุทธศาสนสุภาษิต อัตตาหิอัตโนนาโถ และมานตามิตตังสเกคะเรได้ 2. ปฏิบัติตามพุทธศาสนสุภาษิต อัตตาหิอัตโนนาโถ และมาตามิตตังสเกคะเรได้อย่างเหมาะสม กิจกรรมพัฒนาความรู้ เรียนรู้พุทธศาสนสุภาษิต พุทธศาสนสุภาษิต คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ยึดมั่นในการไม่ทำความชั่ว ทำความดี และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ พุทธศาสนสุภาษิต อัตตาหิอัตโนนาโถ อัตตาหิอัตโนนาโถ แปลว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คือการทำสิ่งต่างๆด้วยตนเองก่อนที่จะให้คนอื่นมาช่วย เพราะถ้าเราสามารถทำอะไรด้วยตัวเองแล้ว เราก็จะเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง และเป็นการแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ นักเรียนเป็นเด็กก็สามารถทำได้ตัวเอง เช่น การอาบน้ำ แต่งตัว รับประทานอาหารเอง สิ่งที่ช่วยเหลือตัวเอง คือการตื่นนอน การอาบน้ำ การแปรงฟัน การแต่งตัว การรับประทานอาหาร การใส่รองเท้าเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เริ่มเข้าใจพุทธศาสนสุภาษิต อัตตาหิอัตโนนาโถกันบ้างหรือยังคะ เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจมากขึ้น คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนได้เล่นกันนะคะ เลือกภาพที่เป็นการช่วยเหลือตนเอง การตื่นนอน การอาบน้ำเอง การแต่งตัวเอง การแปรงฟันเอง การหวีผมเอง การรับประทานอาหารด้วยตัวเอง การช่วยเหลือตัวเอง การช่วยเหลือตัวเองอย่างง่าย เป็นการตื่นนอนเองโดยไม่มีใครมาปลุก การอาบน้ำแปรงฟันอย่างถูกวิธี การแต่งตัวได้ด้วยตัวเอง การรับประทานอาหารเองโดยไม่มีใครมาป้อน การเข้าห้องน้ำ การทำการบ้านด้วยตนเอง สำหรับพุทธศาสนสุภาษิต อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คือการทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเองค่ะ เป็นการช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่อีกด้วยนะคะ แต่ถ้าเราทำได้ด้วยตนเองแล้ว เรายังสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกด้วยค่ะ นักเรียนอย่าลืมเอาวิธีช่วยเหลือตนเองง่ายๆ ไปปฏิบัติตามกันด้วยนะคะ พุทธศาสนสุภาษิต มาตามิตตังสเกคะเร มาตามิตตังสเกคะเร แปลว่า มารดาเป็นมิตรในเรือนของตน มารดาเป็นมิตรในเรือนของตน นักเรียนรู้ถึงพระคุณของคุณแม่ของเราหรือเปล่าคะ คุณแม่ตั้งท้องเรามามากกว่า 9 เดือน ให้ความรักเรา ดูแลเอาใจใส่เราตั้งแต่นักเรียนอยู่ในท้องเลยนะคะ พระคุณนั้นยิ่งใหญ่นัก นอกจากพระคุณแม่ให้กำเนิดเราแล้ว แม่เลี้ยงดูเรา น้ำนมแม่ที่เรากินตอนเด็กๆ รู้ไหมว่ากลั่นมาจากเลือดในอก ซึ่งมีคุณค่าทางอาหารมากกว่านมวัว แม่ยังสอนให้เราฝึกหัดเดิน ฝึกหัดพูด ทุ่มเทใจและกายเพื่อให้เราเติบโตมาเป็นคนดี ก็เพราะคุณแม่คอยดูแลเลี้ยงดูมานะคะ เราเป็นลูกควรตอบแทนพระคุณแม่ เนื่องในโอกาสใกล้จะถึงวันแม่แล้ว นักเรียนลองยกตัวอย่างว่าคุณแม่ของตนทำอะไรให้เราบ้าง เช่น คุณแม่ทำอาหาร คุณแม่มาส่งที่โรงเรียน คุณแม่ดูแลตอนที่เราไม่สบาย คุณแม่สอนการบ้านเรา เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุณแม่นั้นมีพระคุณต่อเรามาก โลกนี้ไม่มีใครรักลูกเท่าท่านแล้วนะคะ ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า มาตามิตังสเกคะเร แปลว่ามารดาเป็นมิตรในเรือนของตน มารดาเป็นมิตรในเรือนของตน หมายถึง แม่เป็นผู้มีไมตรี หรือมีเมตตาต่อลูก คอยให้กำลังใจ ช่วยเหลือแก้ปัญหา คอยชี้แนะตักเตือนเวลาที่เราทำอะไรผิด คอยอบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี คอยช่วยชี้แนะให้เราทำในสิ่งที่ถูกต้อง และยังให้คำปรึกษาต่างๆ แก่ลูก แม่จึงเป็นเหมือนเพื่อนของลูกที่อยู่ในบ้านนั่นเองค่ะ การตอบแทนพระคุณของแม่นั้นสามารถทำได้ทุกวันเลยค่ะ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการเป็นเด็กดี การตั้งใจเรียน เคารพเชื่อฟังท่าน เท่านี้ท่านก็จะภูมิใจในตัวเราแล้วแหละค่ะ เพราะพ่อแม่ทุกคนนั้นหวังว่าจะให้ลูกของตัวเองเป็นคนดี ทั้งในครอบครัวสังคม รู้อย่างนี้แล้วนักเรียนอย่าลืมนำไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ มาตามิตังสเกคะเร แปลว่า มารดาเป็นมิตรในเรือนของตน แม่เป็นผู้ให้กำเนิด และอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี นักเรียนรู้อย่างนี้แล้วเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณแม่ ตั้งใจเรียน ทำหน้าที่ของลูกให้ดี อย่าทำให้คุณแม่เสียใจนะคะ การที่มีแม่เปรียบเสมือนการมีเพื่อนอยู่ในบ้าน เพราะแม่เป็นผู้ที่มีความรักใคร่ห่วงใยลูก เป็นผู้ที่คอยดูแลความเป็นอยู่ของเรา ดูแลเมื่อยามเราเจ็บป่วย อบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดี แม่จึงเปรียบเสมือนมีเพื่อนที่ประเสริฐ เพื่อนที่รักใคร่ห่วงใยเราอยู่ข้างๆ แม่เป็นผู้มีพระคุณต่อลูกมากมาย เป็นที่พึ่งของลูกทั้งทางกายและทางใจ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า มารดาเป็นมิตรในเรือนของตน กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ ข้อไหนใครถูก ข้อ 1 สุภาษิตทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าอะไร กอไก่ สุภาษิตชาวพุทธ ขอไข่ สุภาษิตพระพุทธเจ้า คอควาย พุทธศาสนสุภาษิต ข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ พุทธศาสนสุภาษิต ข้อ 2 อัตตาหิอัตโนนาโถ แปลว่าอะไร กอไก่ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ขอไข่ ตนเป็นคนกำหนดชีวิต คอควาย ตนเป็นใหญ่กว่าใครๆในโลก ข้อนี้ตอบข้อกอไก่นะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน 3 มาตามิตังสเกคะเร แปลว่าอะไร กอไก่ มารดาเป็นผู้ให้กำเนิดเรา ขอไข่ มารดาเป็นมิตรในเรือนของตน คอควาย มารดามีพระคุณใหญ่หลวง ข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ มารดาเป็นมิตรในเรือนของตน ข้อ 4 เมื่อเรามีปัญหา แม่ที่ดีจะปฏิบัติอย่างไร กอไก่ให้คำปรึกษาเรา ขอไข่ดุด่าว่ากล่าวเรา คอควายตำหนิติเตียนเรา ข้อนี้ตอบข้อกอไก่นะคะ ให้คำปรึกษาเรา ข้อ 5 ใครทำให้แม่เสียใจ กอไก่แป้งไปทำบุญที่วัด ขอไข่ป๋องไปขโมยของคนอื่น คอควายเปรมไปแข่งกีฬาสีแล้วแพ้ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ ป๋องไปขโมยของคนอื่น ค่ะ คุณครูก็ต้องขอชมเชยนักเรียนที่มีความตั้งใจในการเรียนรู้เรื่องพุทธศาสนสุภาษิต ขอให้นักเรียนรักษาความดีแบบนี้ตลอดไป และขอปรบมือให้กับนักเรียนที่สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องทุกข้อสำหรับชั่วโมงนี้ คุณครูขอฝากไว้เท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ